You and my friends.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้นะก็พบกับผมนะ MisterZero นั่นเองนะ ก็มาอยู่กันในเกม Resident Evil ไฟว์ part ที่หนึ่งกันเบยนะ ตอนนี้นะ คุณอาจจะสงสัยว่าผมจะมา cast อะไรนะ ผมบอกไปแล้วนะ โอเค เราจะข้าม cutscene เราไม่ดูนะ โอเคนะ รอแป๊บ cutscene อีกแล้วไม่ดูนะ มันจะเป็นอะไรที่เสียเวลาในการดูมากนะ เนื้อเรื่องเราก็จะไม่บอกนะ เพราะผมไม่รู้นั่นเองนะ cast สดๆกันเลยนะ Chapter หนึ่ง ได้ยินปะเสียง อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะ ผมว่านะ โอเค
Chris here, coming in loud and clear, Kirk.
โอเคนะ แล้วก็จะมาเริ่มต้น part นี้เป็น part แรกของผม เฮ้ย เอ้า เมื่อกี้มันก็ซัดออกมาตีแล้ว โอเค เราจะไปช่วยเขากันนะ โอ้โห เมื่อกี้นะ ที่หน้าหงอยๆ เสียงหงอยๆ อย่างเงี้ยก็เพราะว่า part แรกไอ้ครั้งแรกที่คอส cast ไปนะ เสียงแม่ง เสียงเกมดังยิบหายนะ แล้วก็ เสียงไมค์นี่แบบเบามากๆนะฮะ โอ้โห นี่หลอนมาแต่ละคน ดูดิ ตียัดกระสอบอะน่าจะตายนะ ไม่เหลือนะ เดี๋ยวมองด้วยหางตา นะ อันนี้ก็บอกว่าโอ้มึงเป็นด้อยอะไรของมึงเนี่ย เออ ไปนะ ตามผู้หญิงคนนี้ก็ชื่อว่าอะไรนมก็ใช้ได้อยู่นะ แต่คริสนี่เธอทำไมกล้ามใหญ่จุงเบย โอเค เข้า cutscene ต่อ เราจะไม่ดู ไปกันเบย เออ แต่ว่า คนในหมู่ห้ามไป คนในหมู่บ้านมันหายไปไหนกันหมด อาจจะเป็นเพราะพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ เรื่องเข้า อ่ะ เข้าตรง map นะ ตรง map มันจะมีช่อง มันจะมีจุดสีฟ้าๆเหลืองๆ เออ เหลืองๆ ทีบแม่งเข้ามาเลย เออ สวัสดีครับ Hello Hello
Good, you're about here.
Good you here
Come.
Come เข้าไปข้างในกันเบย Now loading นะ History of Resident Evil เรื่องราวของ Resident Evil
You too. This way.
ทั้งสองคนทางนี้
But maybe because of the new government.
ผมไม่ไม่อ่านนะ
Grab your weapons.
เราก็จะได้ปืนมานะ
The operation's already started.
เอ้ยทำไมมันมีปืนแล้ววะ โอเคนะ อ๋อ คือว่าผมเซฟไว้ก่อนเนี่ยผมเกรียน อ่า เดินไปหาไอ้นี่ อู้บ้ายังใหญ่อะ
Destination coordinates?
โอเคจะไม่อ่านนะ เราจะไปแบบเรื่องราวให้เร็วๆกันเลย ฟันกล่อง ผมจะสอนการเล่นไปด้วยนะ spacebar คือการชักมีดออกมานะ เอ้ยอะไรเนี่ย Hit control อ๋อ ไม่ต้อง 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 control นี่เป็นเรื่องเซียนแล้วนะ เพราะ ว่าเราสามารถ control นะ
Remember, we're a team. Whatever happens, we stick together.
เราสามารถ บังคับเองได้
Don't worry.
โอ้โห ไม่ ต้องเรียนก็รู้แล้ว
I may not be as big as you,
เกมเนี้ย
but I can still hold my own.
อาจจะเอ้ย มีคนด้วยครับ คนตรงนั้นนะ จะเข้าไปดูคนกันนะ ตัวไหนวะ ไม่ใช่ประตู อ๋อ นี่ไง สวัสดี สวัสดี ผมมาอย่างสันติอือสันติแม่งเฮียอะไร สันติเตะประตูเข้าไปด้วยนะ อืม มาอย่างสันติจริงๆ เก็บกินเฮิร์บ ไม่สามารถเก็บได้นะ เพราะว่าของเต็ม ทางนี้กินเฮิร์บ อ้าว ผมว่าสันติ อย่าตกใจ เฮ้ยเฮ้ย มีเสียง หลอน
Did you hear that?
Do you hear that? คุณได้ยินเสียงไหม
Building.
กด V นะ เพื่อเปิดประตู รอผู้หญิงคนนี้นะ เข้ามาเปิดประตูกับเราด้วยนะ เข้าห้องนะ อย่าคิดลึกนะ อือหือ ผมจะเล่นแค่ chapter เดียวนะ ขี้เกียจเล่น <laughs> โอเค เปิดประตูเข้าไปแล้ว เราจะไม่ดูนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โอ้พุ่งมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยอะ เมื่อกี้เราก็ลืมดู เมื่อกี้เราก็ลืมดู เหยียบซ้ำเลยไหม
What the hell just happened?
อะไรวะโดนหมัดเดียวจอด อะ
They didn't move like any zombies I've ever seen.
ปืนไม่ตายนะ สองนั้นนี่ปืนไม่ตายแน่นอนนะ แต่หมัดเดียวจอดนี่ก็ถือว่าใช้ได้เนี่ย ไม่จอดได้ไงดูกล้ามคริสดิ ใหญ่ซะขนาดนั้น อืม สู่ความว่างไกลโพ้น อืมหืมโอ้ย ลงมาด้วยเนี่ย เอ้ย ทางไหนวะ
We should keep moving. They'll find us soon.
We should keep moving เอ่ะ cutscene นั่นไง โอ้คนดังเนี่ย ใครๆก็ติดตามนะ ดูเรียมมาเป็นขโยงเลย ผมขอแนะนำทางนี้กดตัว C ครับ แล้ววิ่งกลับหลังนะ
We need to get to that house.
หนีไปก่อนนะ
We'll have a better chance of fighting them from there.
เข้าบ้านหลังนี้ไปเบย แล้วก็ชีว่าเชล หรือว่าอ่านในผมอ่านว่าชีว่า
Come in, Kirk.
ก็จะบล็อก ประตูให้เรา
Locals were hostile and we had to use force.
ของพวกนี้เก็บไม่ได้ไม่เป็นไร
We don't have any contingency plans for this situation, do we, Kirk?
ผม ของเก็บได้แหละ แต่ผม ของเต็ม
Roger.
Roger ยิงแม่งกันไหมเนี่ย
What does that mean? Was H Q expecting this?
เฮ้ย
Come on!
Roger.
Come on V เตะไม่ได้ ต้องช่วยกัน เออ รู้ว่ามันเตะไม่โอ้ยกอง อือโอ้โห ของดี ของดี แบ่งให้ไอ้ผู้หญิงบ้างดีกว่า ให้ผู้หญิงได้ป่ะ โอเคนะ เราเป็นผู้เราเป็นผู้ชายเอ่อสุภาพบุรุษมาก สุภาพบุรุษมากนะ ให้ผู้หญิงเก็บของนะ <coughs> เขาก็ได้ เออ เราก็ให้เขาไปนะ เราจะเป็นแมนนะ แมนซัมแมนซัมกระโดดลงไปนะ วิ่ง วิ่ง เอ้ย คุณเป็นใคร โอ้โห นี่แมนฮัน โอ้โห เลือดสีดำเชลสีดำ ถุย ไม่ใช่ แหม มา ฟัน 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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไป ผู้หญิงนี่งง ฟันศพหาพี่ โอเค ขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็จะเจอกับซอมบี้ฝูงโตนะ พูดเล่น ไม่มีเลย โอ้โห กระสุนปืน กระสุนปืน โด กินเฮิร์บ ไม่มี โอ้โห ดูกระสุนดิ โอ้โห จะเยอะไปไหนวะเนี่ย เออ มาช่วยกันเปิดประตู History of Resident Evil เรื่องราวของ Resident Evil เออไม่ทันได้อ่าน save แล้วนะ มันต้องมีอะไรที่น่ากลัวแน่นอนนะ ก็จะมีการ save แบบนี้ขึ้นนะ เออกด F เพื่อจ้ำลงไปข้างล่างนะ หรือปีน เฮ้ย ว้าว เราเก็บนะ ผู้หญิงได้ไปแล้วนะ กระสุนเข้าไปในบ้านหลังนี้ก็จะเป็น cutscene คริสงงนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นข้างนอกกันไปดูสิ ทำอะไรเด้อ โอ้ ว้าว พวกคนพวกนี้ผมผมไม่เรียกซอมบี้แล้วกันนะ เพราะว่าซอมบี้มันไม่มีเจตนารมณ์หรือว่าสติปัญญาที่จะคิดเรื่องแบบนี้ได้ ผมไม่เรียกว่าซอมบี้ ผมจะเรียกมันว่า ผู้ได้รับการศึกษาจากซอมบี้ โอเค ผมจะเรียกอย่างนั้นนะ โอ้อันนี้ก็ไอคนที่ถือขวานก็จะเป็นผู้ที่รับได้รับการศึกษาจากซอมบี้ขั้นสูงสุดนะ จะมีการดัดแปลงอาวุธนะ เพื่อการสังหารนะ แล้วก็ ช่วงนี้ครับสับเข้าไปแล้วเออเกิดเป็นโกโก้ครันส์ อันนี้ก็ดีใจจัง นั่นมันดาราที่เราต้องการนี่ หันไปจับมันซะ มันพูดอะไรชาเจียโม่เบียวโจงโกจ้าจ้า โอ้โหนะ เราคนดังนะ มีผู้ติดตามมากมาย โอ้โห ติดตามเยอะไปไหม โอ้ มาถึงอย่างนี้นะ ห้ามออกไปจากบ้านนะ ห้ามออกไปจากบ้านเด็ดขาด ผมขอแนะนำว่าอย่าออกไปจากบ้านนะ เราจะเจอกับพี่เบิ้มนะ เราจะไม่ออกไปจากบ้าน อยู่ในบ้านก็ก็เจออยู่ดีแหละ แต่ว่าผมค่อยทยอยยิงพวกสวะสวะก่อนดีกว่า ฟันเอาเอา เอ้ย ไม่โดนวะ ฟันเอาของ โอ้ ไม่ได้ระเบิด เอ้ย อะไรวะ อืม handgun เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไรเฟิล เอ้ย ไม่ใช่ เอ็ม พี ห้า โอเค เก็บ มันทะลุเข้ามาแล้วไหมน่ะ เราจะไม่ เออ เราจะไม่อันนั้นก่อนนะ มีระเบิดกับปืนพกกระสุนปืนพก เราจะใช้ปืน เอ็ม พี ห้า ในการยิงไปก่อน เพราะว่ายังไงมันกระสุนแล้วก็เยอะอยู่แล้วไง นี่ปืนอะไรวะ เอ็ม จี โอเค ส่วนมาก เอ็ม จี ไม่ค่อยดีนะ แต่ผมไม่รู้ เอ็ม จี ก็น่าจะดี แต่ผมใช้ เอ็ม พี ห้า นะ เป็นปืนเริ่มต้น ที่เห็นปืนเยอะอย่างนี้ก็เพราะว่าผมเล่นไปแล้วไง <laughs> ผมเล่นไปหลาย chapter แล้วอดใจเล่นไม่ไหว เฮ้ย เล่นในเมาส์ก็ลำบากนะ ไม่เหมือนจอย จอยจะเล่นได้ดีกว่านะ เฮ้ยยิงไม่โดนเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาทำไมเราต้องทำร้ายดาราไอผู้ติดตามเราด้วยอ่ะ เขาเป็น friendly แล้วนะ เฮ้ย
Come on!
ไปยืนบักอยู่งั้นเราจะช่วยอะไรได้วะ เออ ยิงไป ศูนย์เยอะๆนี่ก็เพราะไปอัพมาทั้งนั้น
Locals are hostile.
ไม่อัพไม่มีวันได้มาแน่นอน
We're trapped. We need backup and we need it right now.
ปัง ปัง ไม่ให้ปีนขึ้นมาหรอกไอ้หนู
Did you hear that, Sheva? Help's on the way.
หลบ หลบเข้าไปที่กำบังก่อน เข้าไปที่กำบังก่อน เข้าไปที่กำบังก่อน นั่น ผู้ติดตามเขาฉลาดนะช่วงนี้ จะมาทำไม กราด กราด เอ้ย นี่มีมาไซส์ซักคอด้วยนะ โอ้มันเยอะไปปะวะ ผมขอกระเด็นออกไปข้างนอกก่อน V to Hell V to Hell มีการสะบัดมือก่อนหลังต่อยนะ โอเค อุ้ย แน่น พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม พี่เบิ้มมา พี่เบิ้มมา พี่ โอ้โห ของเต็ม ของ อุ้ย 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 ไม่โดน ไม่โดน หลบนะ มาเร็ว มาเร็ว มาครับ มาครับ Come on มานี่เลย มาให้ไวนะ พี่เบิ้มมา มันจะสนุก มันจะสนุกกับตรงนี้นะ ที่ได้สังหารพี่เบิ้มนะ มาทำไม ผมต้องการพี่เบิ้มแค่คนเดียวกาดยิงพี่เบิ้มเข้าไปเลยนะ อุ้ยพี่เบิ้มเขาล้มนะ พี่เบิ้มเขาล้มนะ พี่เบิ้มเขาไม่เก่งจริงนะ กระโดดลงมาทำไมเนี่ยโอ้กระโดดลงมาทำไมเล่นอะไรของคุณครับ ทำอะไรของคุณ ก็กราดยิงครับ โอ้โห ไม่ตายครับ ทำอะไรก็ไม่รู้ครับ เออ นี่นะครับ แล้วก็ได้จังหวะซัดหน้าเข้าไปหนึ่งหมัด แล้วก็วิ่งหนีนะ <laughs> เกียร์นี่หมายเลยนะ แล้วก็วิ่งหนีครับ เติมแม็กครับ ข้างหลัง ข้างหลังมาไหม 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 ข้างหลังมาแล้ว ข้างหลังมาแล้ว กระโดดจ้ำหันหลังกลับไป หันหลังกลับไป อ้าว ไม่แน่จริง พี่ก็ไม่แน่จริงครับ กระโดดเข้าไปล่อพี่เขาไม่ดีกว่า มานี่สิครัชพี่ครัช พี่อย่าป๊อตเดี๋ยว เฮ้ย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 วิ่ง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  มานี่มานี่มานี่ จงบุ้มไปซะ พี่เขาไม่ตายครับ อุ้ยพี่เขาตายนะ โอ้โหพี่เขา กากมากนะ เป็นการฆ่าแบบ ใช้ของได้น้อยที่สุดนะ โอเคแล้วก็จะข้ามมาตรงนี้กันเบยมาเอากระสุนกันดีกว่ามีกระสุนปะวะ กระสุนนี้โอ้โหผมขอ หยุดไปก่อนแค่นี้ก่อนนะอ่ะมาต่อ เมื่อกี้มีธุระนิดหน่อยนะโอเคครับ สังหารสังหารอย่างนี้ยิง กราดไปแล้วกระสุนเราโอ้เมื่อกี้จะชมว่ากระสุนเราเยอะนะ จะชมว่าเมื่อกี้จะชมแล้วว่ากระสุนเราเยอะมาก ไม่ต้องชมแล้วกระสุนปืนหมดแล้ว เก็บกินเฮิร์บมาซะ อ้าวแย่งกูเหรอฮะ เธอแย่งเขาเหรอ โอเคมาต่อ pick up เมื่อเออคนนี้เขาตายไปนะก็จะไม่มีอะไรเล่นแล้วนะแล้วก็จะรอให้ ทหารเข้ามา ยิงประตูให้เรานะแล้วก็หลังจากนั้นก็ เล่นอะไรแปลกไปก่อน เฮ้ย ลงกระโดดลงมาโอ้โหค่อยกระโดดลง กระโดดจัมดาว อ้าวตกใจนะซอมบี้ ไม่เอาดีกว่าผมเพราะผมเรียกว่าผู้ได้รับการศึกษาจากซอมบี้ขั้นสูงสุด ขั้นสูงไอ้ขั้นธรรมดาผู้ได้รับการศึกษาจากซอมบี้พวกนี้คือผู้ที่รับการศึกษาจากซอมบี้นะไม่ได้อุ้ยโอ้โหวิ่งคาดแค้นอะไรกันหนาวะ เอาละก็ไป
Chris, Sheva, how you holding up? I'll be there shortly.
ตรงนั้นมีของเล่น ทำอะไรของเขาน่ะ โอเคโอ้โหไม่ไม่ไม่สะทกสะท้านเลยอะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียง อืมไม่ต้องแล้วนะ เฮ้ยทำไมมันกระกุกกระกักอย่าไปยุ่งนะโอเค เก็บกระสุน เอ็ม พี ห้า ข้างหลังผมต้องการเล็งไปที่ข้างหลัง อู้ย เป็นคนแรกที่ได้ชิมลิ้มรสความสวยงามแบบนี้อย่างกับซูเลยอ่ะ อืมโคตรซูเลยนะทำไมหน้าตาผู้ที่รับการศึกษาจากซอมบี้ก็ เหมือนกันหมดทุกคนเลยวะ <coughs> ไรเฟิลเก็บไป ไรเฟิลนี้ผมไม่ค่อยน่าจะสำคัญเท่าไหร่กับส่วนไรเฟิล ฮะ อ้าวเนี่ยครับ <coughs> เข้า cutscene แล้วนะ หลังจากนี้ก็จะมีเฮลิคอปเตอร์มาเนี่ยครับเฮลิคอปเตอร์ก็จะมา แล้วเราก็จะบอกให้เรา มันก็จะมีเฮลิคอปเตอร์มีทหารสองนายอยู่ข้างใน take cover หาที่กำบัง แล้วผมก็ใช้ อาร์ พี จี ยิงเข้าไปที่ประตูสีแดงข้างหลัง เพื่อให้เราผ่านด่านต่อไปเลย แหม่เยี่ยมจริง ยิงไปแล้วปุ้มเกิดเป็นโกโก้ครันส์โอ้โหมีมีกอดด้วยนะ แหม่ชอบอะเธอเนี่ย ฮัลโหล go go โอเค หลังจากนี้นะ ก็จะเป็นการจบคลิป part หนึ่งนะ ก็จบไปแล้วนะกับ End of Chapter หนึ่ง กับ Resident Evil ไฟว์ นะ part ที่หนึ่งนะ Chapter สองก็จะมันผ่าน แล้วจะมาเล่นด่านอะไร แล้วจะเล่นเกมอะไร เฮ้ย ไม่ใช่สิ part ที่สองจะมา ต่อกันนะฮะสำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์คลิป หรือว่าคอมเมนต์ใต้ด้านล่างว่าอยากให้ผมทำอะไร หรือว่าอยากให้ผม ทำ cast แบบไหนหรืออยากให้ผมโชว์อะไร ก็ description นะ ที่สำคัญนะ กด subscribe นะ subscribe แล้วก็เอาไปใส่ในต้มยำกุ้งนะ ถุยนะมัน subscribe นะ ถุย ถุยเลยนะ โอเคนะสำหรับ part นี้ก็ต้องจบกันไปเพียงเท่านี้นะ ก็ แค่นี้นะ บ๊ายบาย See you again next day next time. Have a nice day and good luck to you all. Yo yo.